กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ชุมชนท้องถิ่นรวมพลัง ออมบุญวันละบาท สรรสร้างสวัสดิการชุมชน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีที่ทำการตั้งอยู่ณเลขที่ สามสองห้าทับสาม หมู่ที่ สี่ บ้านยางอ้อย ถนนลำปางเชียงใหม่ ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง จัดตั้งขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อสร้างความมั่นคง ด้านการจัดสวัสดิการชุมชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด คุณภาพแห่งชีวิต ปฏิทินแห่งความหวัง จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน ตามหลักการประชาชนออมหนึ่งส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งส่วน และรัฐบาลหนึ่งส่วน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน เทศบาลตำบลเวียงตาล และกลุ่มงานเครือข่ายสวัสดิการชุมชนภาคประชาชนจังหวัดลำปาง กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล มีสมาชิกแรกก่อตั้งจำนวน สองร้อยสามสิบหก คน จาก ห้า หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลเวียงตาล ในระยะแรก กองทุนต้องประสบปัญหาในการบริหารจัดการกองทุน อันเนื่องมาจากคณะกรรมการยังขาดประสบการณ์ในการบริหารจัดการระบบ ทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของกองทุน เป็นเหตุให้สมาชิกแจ้งความประสงค์ลาออก และยกเลิกการเป็นสมาชิก ทำให้กองทุนขาดสภาพคล่องทางการเงิน แต่เนื่องด้วยคณะกรรมการกองทุนมีความมุ่งมั่นต่อหลักการ และมีจิตอันเป็นสาธารณะ ที่จะขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการด้านต่างๆ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ จึงได้นำปัญหาที่เกิดขึ้น เข้าปรึกษาคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเวียงตาล เพื่อแก้ไขปัญหาเป็นการเร่งด่วน ซึ่งคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเวียงตาล ได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้เข้าไปดำเนินการวางแนวทาง และกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการกองทุน โดยกำหนดโครงสร้าง ดำเนินการคัดเลือกคณะกรรมการบริหารจัดการงานกองทุน ให้การสนับสนุนงบประมาณ บุคลากร สถานที่ทำการ การประชาสัมพันธ์ ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ ตามแนวคิดออมบุญ ออมทุน คนเวียงตาลดูแลกัน ภายใต้วิสัยทัศน์ เวียงตาลอยู่ดีมีสุข เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงาน และเสริมสร้างศักยภาพของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาลให้สามารถจัดสวัสดิการด้านต่างๆ ให้แก่สมาชิกผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง อันจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น และความมั่นคงให้แก่สมาชิกกองทุน สร้างความเข้มแข็งของสังคมแบบเอื้ออาทร มีการพึ่งพากันของคนทุกช่วงวัย กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ภายใต้การบริหารจัดการของคณะกรรมการกองทุน ได้มีการพัฒนาความรู้ โดยการเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนา ด้านการจัดทำระบบประมวลผลข้อมูล การทำระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ มาใช้ในการจัดทำบัญชีของกองทุน เพื่อให้การบริหารจัดการมีความถูกต้อง โปร่งใส สร้างความน่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้ และเป็นที่ยอมรับในศักยภาพและมาตรฐานในการบริหารจัดการกองทุน ซึ่งได้มีการพิจารณาให้ผ่านหลักเกณฑ์มาตรฐานจาก สถาบันพอช เพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสวัสดิการชุมชน ตามโครงการสนับสนุนการจัดสวัสดิการชุมชน ซึ่งกองทุนได้รับงบประมาณสมทบทางรัฐบาลมาแล้วไม่น้อยกว่าจำนวน เก้า ครั้ง เป็นเงินสมทบทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ นอกจากนี้ยังได้รับงบประมาณสมทบจากภาคท้องถิ่น โดยเทศบาลตำบลเวียงตาลมาแล้วจำนวน เจ็ด ครั้งเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท และงบประมาณสมทบอย่างต่อเนื่องจากภาคประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันกองทุนมียอดเงินสมทบจำนวน หกล้านสองแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบหก บาท เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการกองทุน และค่าใช้จ่ายในการจัดสรรสวัสดิการในด้านต่างๆ ให้แก่สมาชิก เป็นเงินจำนวน สามล้านห้าแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งกองทุนได้มอบสวัสดิการด้านต่างๆ แก่สมาชิกไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ปัจจุบัน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล สามารถขยายเครือข่ายสวัสดิการชุมชน ไปยังประชาชนในพื้นที่ตำบลเวียงตาล ครอบคลุมทุกกลุ่มช่วงวัยอย่างต่อเนื่อง มียอดเงินหมุนเวียนในการดำเนินงานณปัจจุบันจำนวน ห้าล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันหกสิบแปด บาท สามสิบหก สตางค์ มีสมาชิกครอบคลุมทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านในพื้นที่จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน จากจำนวนประชากรทั้งสิ้น แปดพันห้าร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดแปดเจ็ด ของประชากรในพื้นที่ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ได้กำหนดรูปแบบสวัสดิการในด้านต่างๆให้แก่สมาชิกในพื้นที่ตำบลเวียงตาล แบบครบวงจรชีวิต ตั้งแต่แรกเกิดจนเสียชีวิต ภายใต้ระเบียบข้อบังคับของกองทุน โดยมีข้อห้ามของกองทุนคือ ห้ามมิให้จ่ายเงินเพื่อการกู้ยืม และห้ามมิให้จ่ายเงินสมทบคืนให้แก่สมาชิก และเมื่อสมาชิกกองทุนเป็นสมาชิกครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันขึ้นไป จะได้รับการจัดสวัสดิการจำนวน สิบเจ็ด ประเภทดังนี้ หนึ่ง การคลอดบุตร สอง เจ็บป่วยอุบัติเหตุ รวมทั้งเจ็บป่วยจากการคลอดบุตร สาม สวัสดิการการออกเยี่ยมผู้สูงอายุ สี่ ค่าปลงศพ ห้า ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานศพ หก ทุนการศึกษา เจ็ด การให้ความช่วยเหลือแก่ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง แปด เพื่อพัฒนาอาชีพ เก้า การสนับสนุนประเพณีวัฒนธรรม สิบ การสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ สิบเอ็ด เพื่อที่อยู่อาศัยในการซ่อมสร้างบ้านพอเพียง สิบสอง บรรพชาหรืออุปสมบท สิบสาม การเกณฑ์ทหาร สิบสี่ มอบเงินขวัญถุงกรณีเป็นลูกสมาชิกครบ สิบ ปี สิบห้า เงินขวัญถุงแต่งงาน สิบหก สวัสดิการส่งเสริมสุขภาพ โครงการดูแลสุขภาพ สิบเจ็ด สวัสดิการผู้ทุพพลภาพ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล และคณะกรรมการกองทุน ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เสียสละเวลา อุทิศตนเพื่อทำหน้าที่ ด้วยจิตอันเป็นสาธารณะ โดยไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์ส่วนตน ตลอดจนประสานงานไปยังองค์กรเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก ในการให้ความช่วยเหลือสมาชิกกองทุน และผู้ที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกกองทุน ที่ต้องการรับความช่วยเหลือด้านสวัสดิการสังคม เพื่อให้ประชาชนได้รับสวัสดิการด้านต่างๆ ตามระเบียบกองทุน แบบครบวงจรชีวิต กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล เป็นองค์กรสวัสดิการชุมชนต้นแบบที่มีการบริหารจัดการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดสวัสดิการชุมชน เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการให้อย่างมีคุณค่า และรับอย่างมีศักดิ์ศรี เป็นระบบสวัสดิการชุมชนที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ภายใต้กฎเกณฑ์ กติการ่วมกันของชุมชน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ตามวิถีการดำเนินงานสวัสดิการชุมชน ที่คำนึงถึงความรู้ คู่คุณธรรม และความหลากหลายของชุมชน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล มีความก้าวหน้าอย่างมั่นคง เติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สอดคล้องไปกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม จึงถือเป็นมรดกทางสังคมของชุมชนท้องถิ่น จากรุ่นสู่รุ่นสืบต่อไป